รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับวันนี้นะคะช่วงเมืองไทยน่ารู้ของเราก็มีสิ่งดีมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยแน่นอนค่ะว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้น เราไม่เคยทิ้งแน่นอนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยด้วยสำหรับวันนี้ในส่วนของข่าวสารอื่นๆ เรามีมาอัปเดตเช่นเคยไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
จังหวัดหนองคายจัดใหญ่งานบั้งไฟพญานาคโลก 2566 ในคืนวันออกพรรษา ณ พุทธอุทยานนานาชาติ ตำบลกุดบง อำเภอพลพิสัย โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมงาน มีประชาชนและนักท่องเที่ยว รอชมบั้งไฟพญานาคริมฝั่งแม่น้ำโขงเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ที่พักในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง มีการจองเข้าพักเต็มอัตรา สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจับมือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร สมาคมกรีฑาโลก จัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยว วิ่งผ่าเมืองครั้งที่ 6 ในวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 ปล่อยตัวที่ราชมังคลากีฬาสถาน เข้าเส้นชัยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและลานคนเมือง คาดว่าจะมีนักวิ่งสมัครร่วมแข่งขันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไม่ต่ำกว่า 25,000 คน สร้างรายได้หมุนเวียนกว่า 560 ล้านบาท
ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆ สัดส่วนของนักวิ่งชาวต่างชาติเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ หลังจากที่เราได้กระตุ้นยาแรงจากรัฐบาลแล้วเราก็จะได้เห็นนักวิ่งที่มาจากประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศเป้าหมายเพิ่มมากขึ้นทำให้สัดส่วนของนักวิ่งชาวต่างชาติอาจจะกระโดดขึ้นไปถึง 30% ค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดโครงการ STGs เที่ยว 4D ดีต่อโลก ดีต่อเรา ดึงเจมส์จิรายุ พรีเซนเตอร์ชวนเที่ยวไทยแบบ 4D สิ่งแวดล้อมดี วัฒนธรรมดี เศรษฐกิจดี ชีวิตดี ยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสู่เป้าหมายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน กระตุ้นให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวตื่นตัวในการเข้าร่วมโครงการสตาร์โดยกำหนดเป้าหมายให้ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเข้าร่วมโครงการกว่า 80% ภายในปี 2568 ชวนลุ้นรางวัลมากมายพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 11-19 พฤศจิกายนนี้ผ่าน Facebook Amazing Thailand และป้ายโฆษณา LED กว่า 2,000 จอทั่วประเทศ
การเปิดตัวสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยว 4D คืออะไร ก็คือการท่องเที่ยวใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณี มันก็จะดีต่อในเรื่องของเศรษฐกิจสุดท้ายเองเนี่ยมันก็จะสร้างชีวิตที่ดี
เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในรอบ 10 ปี ของสายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์บินตรงจากกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประเทศไทย ถือเป็นนิมิตหมายอันดีต่อการพลิกฟื้นตลาดท่องเที่ยวระยะไกล ส่งผลต่อการผลักดันเป้าหมายจำนวนนักท่องเที่ยวจากตลาดสแกนดิเนเวีย สร้างรายได้ 39,312 ล้านบาทในปี 2566
ผ่านไป 10 ปีเที่ยวบินแรกกลับมาจากสแกนดิเนเวีย กลับมาวันนี้เต็มลำเลยครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจด้านในครับ ทั้งลำเนี่ยจุได้ 305 ที่นั่งเต็มทุกที่นั่งครับ เป้าปีนี้เราคาดหวังว่ากลับไปสัก 70-80% 400,000 คนต้องเห็นแน่ เขาเองจะกลับเข้ามาในจำนวนที่มากขึ้นในช่วงฤดูหนาวที่มาถึงนี้ครับ
ผู้ประกอบการกว่า 40 ราย ร่วมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วีแกน plant-based ครั้งแรก กับการผสานวัฒนธรรมจาก 5 ภูมิภาครวมไว้ในที่เดียว กับเทศกาลท่องเที่ยวไทยเสน่ห์วีแกน plant-based แบบยั่งยืน ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสถาบันอาหาร จัดงานใหญ่ส่งท้ายปี ทั้งนี้เพื่อพัฒนาสินค้าและบริการการท่องเที่ยวให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ผ่านการสร้างเรื่องราวในธุรกิจบริการอาหารประเภทวีแกน plant-based มีผู้สนใจร่วมชมช็อปสินค้าในงานเป็นจำนวนมาก
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ
ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ
พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ
เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
เจสซี่มัมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มน้ำนมสำหรับคุณแม่ ร่วมรับรางวัลในงานอมรินทร์ Baby and Kids Award 2023 การันตีด้วย 2 รางวัลคุณภาพได้แก่ รางวัล Editor Choice Awards และ Mommy's Choice Awards ประเภทผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมชนิดเม็ดจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Jessie M by Jessie Mum โดยรับรางวัลต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 การันตีแบรนด์อาหารเสริมเพิ่มน้ำนมอันดับหนึ่งในดวงใจแม่ทั่วประเทศ ซึ่งก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ของ Jessie Mum ยังการันตีคุณภาพสินค้าและบริการจากทั้งในและต่างประเทศรวมกว่า 11 รางวัลอีกด้วย
ภาคภูมิใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้รับเลือกนะคะ จากกองบรรณาธิการแล้วก็คุณแม่ ๆ ค่ะ ที่ได้รับรางวัลถึง 2 รางวัลเลยค่ะ อนาคตนะคะเจสซี่มัมเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆสำหรับคุณแม่เนี่ยมากมายเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ฝากให้คุณแม่นะคะ ช่วยอุดหนุนเราอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเหมือนเดิมค่ะเจสซี่มัมเนี่ยขายผ่านตัวแทนจำหน่ายนะคะ สามารถ search ทาง Facebook นะคะ Line นะคะ หรือว่า IG หรือว่า Shopee Lazada ได้เลยนะคะคำว่าเจสซี่มัมค่ะ
Oxy Baby ผลิตภัณฑ์เครื่องนอนเด็กที่มีนวัตกรรมเครื่องนอนที่ถูกพัฒนามาจากความรักความห่วงใย โดยนางสาวทิพย์สุนันทากระจ่าง และนายชนะสิทธิ์เชี่ยวพิพัฒน์เจ้าของแบรนด์ Oxy Baby เข้ารับรางวัลในงานประกาศรางวัลอมรินทร์ Baby and Kids Award 2023 แบรนด์ Oxy Baby คว้ารางวัล Mommy Choice Awards ในประเภท Best Baby Bedding Product กลุ่มสินค้าเครื่องนอนเด็กการันตีรางวัลโดยคุณแม่จากทั่วประเทศกว่า 30,000 คนร่วมส่งคะแนนโหวตให้สูงสุดในปีนี้ณ True Digital Park เมื่อเร็วๆนี้
จัดว่าเป็นรางวัลที่ได้รับการโหวตจากคุณแม่ทั่วประเทศ แล้วก็ได้รับเป็นรางวัลต่อเนื่องติดต่อกัน 3 ปีซ้อนแล้วนะครับ ขอบคุณคุณแม่และขอบคุณอมรินทร์ด้วยนะครับ
Oxy Baby นะคะ เป็นแบรนด์เครื่องนอนหายใจผ่านได้ที่ทำให้น้องนอนหลับสบาย แล้วก็ปลอดภัยจากโรคไหลตายระหว่างนอนหลับนะคะ เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเพื่อส่งเสริมการนอนของน้องๆ ให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้น คุณแม่อย่าลืมรบกวนติดตามเราได้นะคะ
สามารถ search คำว่า Oxy Baby ได้เลยนะครับ XYBABY Oxy Baby นะครับ ขอบคุณมากครับ
ชีวจิต นิตยสารและสื่อออนไลน์ในเครืออมรินทร์กรุ๊ปกูรูผู้นำเทรนด์ด้านสุขภาพ จัดงานมอบรางวัลชีวจิตอวอร์ด 2023 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 เพื่อเชิดชูเกียรติแก่บุคลากร องค์กร ผลิตภัณฑ์สุขภาพ และการบริการที่มีคุณภาพ เพื่อช่วยให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้น เป็นสังคมสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ บรรยากาศของงานเต็มไปด้วยสีสันและคึกคักไปด้วยแขกผู้มีเกียรติ และตัวแทนจากแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ด้านสุขภาพร่วมงาน
เราต้องการสร้างสังคมสุขภาพให้เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะ ผ่านการมอบรางวัลให้กับบุคคลคุณภาพ องค์กรคุณภาพ และผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ ให้เขาได้มีกำลังใจในการทำงานสุขภาพเพื่อส่งต่อเรื่องของชุดความรู้ให้คนในสังคมไทยเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088-190-8889
สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว หวังว่าสาระที่นำมาฝากกับคุณผู้ชม คงจะถูกใจนะคะ แล้วติดตามกันได้ใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทย ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ